เอาละฮะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม GTA San Real Life กันอีกแล้วนะครับผมอยู่กับเจ้าเจมส์คนเดิมเพิ่มเติมก็ไม่มีนะครับผมวันนี้เจ้าเจมส์มีนัดกับสาวนะครับผม มีนัดที่ชายหาดนะครับผมแล้วฝนก็ตกอีกแล้วเป็นไรไม่รู้นะครับผม ฝนตกอยู่นั่นแหละคนจะไปนัด นะเนี่ย ก็ไปเดี๋ยวเราไปหาสาวกันเลยดีกว่านะครับผม <laughs> เดี๋ยวนี้เจมมีนัดนะครับผมเจมก็เรียนจบแล้วอะไรแล้วนะเหลือแค่หางานทำแต่ว่า ไปนัดกับสาวไว้นะครับผม เดี๋ยวเราขึ้นทางด่วนดีกว่านะครับผมแล้วทำไมฝนมันตกเนี่ย โอ้ฝนตกนะผม ขับมอไซค์ผ่าฝนอีก ผมว่าเราน่าจะต้องไปทางอื่นแต่ว่ามันไปไม่ได้ว่ามันขึ้นทางด่วนแล้วอะ ฝนจงหยุด ฝนไม่หยุดว่ะ <laughs> ก็นะครับผม เราเล่นเป็นลุงเอ็มเยอะแล้วนะครับผมแล้วก็มาเล่นเป็นเจมบ้างนะ <laughs> นี่ ต้องฝึกยกล้อไว้นะครับผม เราไปนัดเธอที่ชายหาดนะครับผม ไปนัดเจอ เธอที่ชายหาด โอ้นี่มันเที่ยงแล้วผมนัดไว้ประมาณ 11 โมงโอ้จะบ่ายโมงแล้ว เราช้าเลยเนี่ย ต้องรีบแล้ว ตำรวจถอยไปดิโอ้โห คนลิงยิบคนลิงคนยิ่งรีบรีบ ลิ้นเฉย ไปต่อ โอเค เรามีนัดนะผมเราต้องรีบไป อยู่ตรงไหน อย่ายกล้ออย่ายกล้อ น่าจะอยู่แถวนี้ครับผม เห็นเธอบอกว่าต้องข้ามสะพานเล็กนี้ไปอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราจอดก่อนละกันนะผมเราจอดไว้ตรงไหนดีรถ จอดไว้ เราไปจอดตรงที่ ลานจอดรถดีกว่านะผม นี่เราจอดตรงนี้ดีกว่านะครับผม เนี่ยจอดตรงนี้แล้วกัน ไปเดี๋ยวเราไป เดินหาดีกว่านะครับผม เผื่อเธอเดินเล่นอยู่แถวนี้ โอเคงั้นผมขอตัวหาแป๊บหนึ่งนะครับผม ไม่ใช่ดิผมขอตัวไป หาเธอแป๊บหนึ่งหาให้เจอก่อนดูก่อนว่าเธอรออยู่ตรงไหนนะ เอานี่ไงเราเจอเธอแล้ว โอ้นี่ไงเธออยู่นี่นี่เองอันนี้ก็จะเป็น แฟนของเจมส์นะผมสวัสดีครับ ผมชื่อเจมส์ครับโอ้ยจะเสียงสั่นทำไมล่ะ ฮะ ฉันชื่อจ๋าจ้ะ ชื่อเพราะดีนะครับ จ้ะ ขอบคุณที่ชมนะจ๊ะ ครับ โอเคครับเราพาเธอไปเดินเล่นหน่อยแล้วกันนะ แป้จ๋าแป้เดี๋ยวเขาจะพาเธอไปเดินเล่นกันนะ จ้า ถือปืนด้วยเว้ย ป้องกันอย่างดีนะครับผม <laughs> กลัวมีคนมาทำร้าย เราพาเธอไปดูมอเตอร์ไซค์ดีกว่า จ๋า จ๋าแป้เดี๋ยว เขาพาจ๋าไปดูมอเตอร์ไซค์ ได้เลยตัวเอง รู้จักกันแป๊บเดียวเอง เป็นแฟนกันเลยเว้ย จ๋าเดินช้าจังวะ นี่จ๋านี่คือมอเตอร์ไซค์ของเขาเองนะ อุ้ยมอเตอร์ไซค์เท่จังเลยนะตัวเองมีตะกร้าด้วยเดี๋ยววันหลังเขาจะยืมไปจ่ายตลาด แต่เช้าเลยเนาะ ได้สิที่รัก ไปเราไปเดินเล่นกันต่อดีกว่าจ๋าไป เออ เออจ๋าคือเขามีอะไรจะให้อ่ะอะไรเหรอตัวเอง เดี๋ยวเขามีอะไรจะให้ คือเขามีดอกไม้จะให้อ่ะจ๋าอ่ะ รับไปเถอะนะ เราให้เธอ ขอบคุณมากเลยแต่ว่าเธอเก็บไว้ก่อนก็ได้เพราะยังไง เราก็ต้องอยู่กับเธออยู่ดีอ๋องั้นเหรอ ดังนั้นเราขอเป็นแฟนกันนะเราเป็นแฟนกันนะจ๋า ได้สิ โอเคครับตอนนี้เจ้าเจมส์ก็มีแฟนแล้วนะครับผมตอนนี้เจ้าเจมส์มีแฟนชื่อว่าจ๋านะครับผม ก็ ดีนะผมเจมส์ก็ได้มีแฟนแล้ว โอเค เราก็ให้ดอกไม้เธอนะผมแต่ว่าเธอบอกว่าให้เก็บดอกไม้ไว้ก่อนนะผมไปถ้างั้นแปรจ๋าเดี๋ยวเรา พาเธอไปเที่ยวน้ำตกกันนะ ได้สิ โอเคไปเดี๋ยวเราไปมอไซค์นะจ๋าแป้จ๋าไปเดี๋ยวเราพาไป โอ้ โอ้ เบาะนั่งสบายไหมจ๊ะ สบายอยู่แล้วอ๋อถ้าเกิดไม่สบายก็บอกได้เลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนเบาะให้แบบนุ่มๆเลย งั้นเหรอ ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเบาะนี้สบายอยู่แล้ว ปากหวาน โอ้ชน <laughs> เออเจเจมีแฟนแล้วเว้ย อู้ชน ไฟแดงต้องจอดนะผมไฟแดง แล้วเราจะไปเที่ยวน้ำตกกันที่ไหนหรอ เราก็ไปเที่ยวน้ำตก เฉยๆอะนะ เฮ้ยมันใช่น้ำตกไหมวะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นน้ำตกหรือเปล่านะครับผมแต่ว่า ผมก็จะเรียกไง <laughs> นะ ไม่รู้มันเข้าไปทางไหนนะผม เดี๋ยวก็ใกล้ถึงแล้วนะน่าจะอยู่แถวนี้แหละมั้ง เขาเรียกว่าอะไรหนองน้ำหนองอะไรสักอย่าง เราไปทางนี้เลยนะ เนี่ยแหละคือทางเข้ามา ทางลำธารใช่ป่าวะ ไอ้ป่านี้โคตรแบบโคตรน่ากลัวเลยวะ นี่เรามาถึงแล้วจ้า นี่จ๋าเรามาถึงแล้วนะ ตรงนี้เนี่ยแหละถ้าเราลงไปเราก็จะจมเลยมั้งเนี่ย โอเคเราก็มาถึงแล้วนะผม คือตรงนี้นี่เองเราลองขับลงไปไหม อ๋อมันขับลงได้โอเคงั้นเรามาจอดกันอยู่นี้ โอเคนี่เรามาถึงแล้วนะจ๋าดูดิสวยไหมเฮ้ยสวยมากเลยเจมส์ จ๋าชอบที่นี่ บรรยากาศดีมากเลย มีก้อนหินมีก้อนอะไรด้วย เฮ้ยทำไมต้นไม้ต้นนี้มัน เอียงวะ เออเว้ยต้นไม้ต้นนี้เอียงวะ เฮ้ยเดินขึ้นได้ด้วยเว้ย อ้าวแล้ว อะไรเนี่ยอ้าว จ๋าอ๋อจ๋าอยู่นี่ตกใจหายไปไหน ไปจ๋าไปเรากลับดีกว่านะ ไปจ๋าไป ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่านะจ๋า เออแล้ว เอาแล้วเราจะไปพักที่ไหนอะเราไปพักบ้านพ่อเธอไม่ได้นะเพราะว่าเราต้องมีบ้านเป็นของตัวเอง งั้นหรอก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปซื้อบ้าน เอ้ยเกือบ โอเคครับเดี๋ยวเราต้องไปหาบ้านให้ เนี่ย ให้จ๋ากับเจมอยู่นะผม แต่น่าจะเป็นบ้านที่ไม่น่าอยู่ใกล้กับพ่อของเจมนะผมว่าจ่องนั่นแหละ บ้านน่าจะอยู่ไกลหน่อย ผมว่าเราจะหาบ้านให้เจมอยู่ทางฝั่งทางเหนือว่ะ ผมว่าน่าจะเอาบ้านหลังเนี้ย หลังนี้ดีกว่า ผมจะเอาบ้านหลังนี้ นะครับผมไป อุ้ยตัวเองขับรถอย่าซิ่งมากนะมันอันตราย โอเคจ้ะ เอ้ยแหมเริ่มไม่เป็นชีวิตจริงแล้วผม <laughs> โอ้ไฟแดงจอดหน่อยเอ้ยตัวเองทำไมมันมืดอย่างนี้อ่ะแล้วตัวเองไม่ซื้อหมวกกันน็อกเหรอ ซื้อมาใส่หน่อยก็ดีนะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเขาพาไปซื้อหมวกกันน็อกนะแบบ safe เลย แบบแข็งมากๆเอาขวานมาทุบก็ไม่พัง โดนไฟก็ไม่ไหม้ เราต้องไปทางด่วนนะผม ได้ถึงทางด่วนแล้ว เราอย่าขับซิ่งมากนะผมเพราะว่า จ๋า เขาเป็นคนกลัวความเร็วนะครับผม <laughs> เราก็ต้องขับแบบ พอดีพอดีเร็วได้เบาได้อะไรอย่างนี้นะผมอย่าเร็วเกิน โอ้รถชน หมุนติ้วติ้วเลยเมื่อกี้ <laughs> เราจะย้ายไปอยู่ฝั่งเหนือนะผม ไปหาดูบ้านก่อนนะผมว่าจะอยู่บ้านหลังไหนเพราะตอนนี้จ๋าก็ยังมีบ้านอยู่นะผม เพราะว่าจ๋าเขาก็อยู่กับพ่อกับแม่เขาเนี่ยแหละแต่ว่า แค่ขับไปดูบ้านก่อนเฉยๆนะผมว่ามันเป็นยังไงจะเอาไหมอะไรยังไงนะผม เมืองนี้เป็นเมืองแห่ง รถขับแย่ แล้วเราก็ต้องเลี้ยวแหม่เข้าติดพื้นเลยเว้ย เราต้องขึ้นสะพานตรงนี้นะผมเพื่อตรงไป ก็พอเจมมีแฟนแล้วอะเจมก็ต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัวแล้วนะครับผม เลี้ยงแฟนเลี้ยงอะไรนะครับผมว่าจะให้ เจมลองไปเป็นตำรวจดูก่อนนะผมถ้าเกิดอาชีพตำรวจมันไม่เข้าท่าก็คงจะเปลี่ยนนะผมก็ ให้คนดูลองคอมเมนต์เข้ามานะครับผมว่าอยากให้เจมทำอาชีพอะไรนะผมบอกมาได้เลยนะผม อยากให้ทำอาชีพส่งของขนของหรือว่า อะไรต่างๆนะผมหรือว่าทำงานประจำอะไรพวกนี้ก็บอกมาได้เลยนะ ผมก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันนะ เย้เอ้ยเกือบตกน้ำ เกือบโอ้เกือบตกน้ำเมื่อกี้ผมมองไม่อยาตัดออกมาไม่ดูอะไรเลย นี่ทางเข้าบ้านน่าจะอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ทางเข้า อันนี้เหมือนจะเป็นบ้านตรงนี้เรามาดูก่อนไหม น่าจะต้องดูก่อนนะว่ามันดีไหมนะบ้านหลังนี้ แต่ตัวเองเรา ลองลงไปดูกันดีกว่านะจ๊ะ โอ้โห อะไรวะเนี่ยปืนอะไรเต็มเลย เอ้ยเราไม่เอาปืน ชิบหายละ เอา จ๋าล่ะ จ๋าขึ้นมาสิ เราขอดูรอบนอกก็พอนะ แล้วมันดีไหมจ๋าจ๋าจะเอาไหมบ้านหลังเนี้ยเอาก็ได้นะสงบดีอะ อ๋อดังนั้น เอาเป็นว่าผมเอาบ้านหลังนี้ละกันนะผม เอาบ้านหลังเนี้ยแหละมีคอมด้วยมีอะไรด้วย คอมไว้เล่นเกมนะผมมีโซฟา ทีวีหรือว่าวิทยุ แล้วเตียงไม่มีเลยวะ อ๋อโอเคได้ ไปนะงั้น ก็ ไปเจมเราไปบ้านเธอกันนะ เดี๋ยวเราค่อยมาอยู่ที่นี่นะผม ไปจ๋า เอา จ๋า จ๋าไปไหน จ๋ามาสิ ขอโทษพอดีเราชอบบ้านหลังนี้นะก็เลยแบบดูเพลิน โอเคครับผมเดี๋ยวเรา จะกลับไปที่บ้าน ของพ่อเจมส์ก่อนนะครับผม โอ้ เดี๋ยวชน เราต้องเลี้ยวทางนี้นะครับผม โอ้ยลัดเฉย โอเค อ่ะก็คลิปนี้ก็ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องผมนะผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ see you again หรือว่าถ้าใครคิดว่าผมพูดน้อยหรือว่าอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะผม <laughs> หรือว่าผมพากย์ไม่สนุกตรงไหนก็บอกมาได้เลย จะไปปรับปรุงตรงนั้นนะผม โอเคก็ต้องไปก่อนละบ๊ายบายบ๊ายบายบลาบลาบลา